คำถามมาเยอะมากตอบแทบไม่ไหวพอด Senior Campaign Manager No Stupid Question ใน ไอ จี Kommune Agency ค่ะ คำถามมาเยอะมากตอบแทบไม่ไหว วันนี้นะคะพอด Senior Campaign Manager จะมาตอบให้กับทุกคนเองจากที่ทุกคนถามมาที่ No Stupid Question ใน ไอ จี Kommune Agency ค่ะ
Let's go!
มาที่คำถามแรกนะคะ จากคุณพอลบุญสุริ เป็นธุรกิจเล็กๆ จะเริ่มจ้างอินฟลูเอนเซอร์ยังไงดี อย่างแรกเลยก็คืออยากให้มองดูว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใครเนาะแล้วก็ดูว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาชอบอยู่ใน community แบบไหนเขาชอบอะไรแล้วก็ไปหาอะไรแบบนั้นให้ใกล้เคียงกับลูกค้าของเรามากที่สุดค่ะโอเคค่ะคำถามจากคุณ เอส เอ็น ไอ นะคะ จะหาคนที่เหมาะสมกับแบรนด์ของเราได้ยังไง อันนี้จริงๆมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเลยว่าจุดประสงค์ของการตลาดครั้งนั้นเนี่ยอยากจะโปรโมทอะไรเนาะแล้วก็อย่างเช่นแบบยกตัวอย่างก็ได้แคมเปญที่ทำอยู่ตอนนี้ของแบรนด์มาร์กต้าค่ะเขามีหลาย Product เลยแล้วก็แต่ละ Product เนี่ยความเหมาะสมก็จะไม่เหมือนกันเช่นตัว คิว บี Duo อะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะต้องใช้ตอนชาร์จแบตเนาะก็คือ backup ตอนชาร์จได้เลยมันก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากก็คือต้องใช้อาศัยตอนกลางคืนอย่างเงี้ยในการ backup ข้อมูล หรืออีกตัวหนึ่งก็คือตัว Piconizer โฟร์ อันนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่แบบชอบไปเที่ยวหรือว่า Content Creator ที่เขาต้องใช้ Memory ตลอดเวลาตัวนี้มันสามารถใช้งานคือแบบถ่ายได้จากตัว Memory เลยก็คือแบบความเหมาะสมคือ Flexible สามารถพกพาได้ง่ายก็จะให้เห็นว่าอ๋อเนี่ยความเหมาะสมของทั้งสอง Product เนี่ยมันต่างกันแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ที่คุณตั้งไว้ตอนแรกอ่ะคุณอยากจะขายอะไรต่อไปก็จะเป็นคำถามจากทางอินฟลูเอนเซอร์ที่ถามเข้ามานะคะอันแรกก็คือทางเอเจนซี่เนี่ยมีงานให้อินฟลูเอนเซอร์ตลอดหรือเปล่าจากคุณ เอ็ม เอ็กซ์ คิว เอ็ม อี เอ็ม อี ก็จะบอกว่าถ้าคุณแบบ active ตลอดเวลาคอนเทนต์ก็คือแบบเห็นใน feed ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะแบบคิดว่าคุณคือคนแรกๆที่เราจะนึกถึงเลยแหละแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีสไตล์ที่ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นกว่าคนอื่นอันเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากว่าโอกาสนั้นก็จะเข้ามาเยอะมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณเป็นคนทำงานง่ายแล้วก็คุณภาพเสมอต้นเสมอปลายรับรองเลยค่ะว่ามีงานให้ตลอดเลยแหละโอเคค่ะคำถามจากคุณนิรัชชาเมนะคะอินฟลูเอนเซอร์แบบไหนทำเงินได้เยอะที่สุดเป็นคำถามที่ทุกคนอาจจะรอคอยอยู่เลยแหละก็คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนาะก็จะเป็นระดับ macro หรือว่า top tier ที่เขาก็จะได้แบบการจ้างจากแบรนด์ใหญ่ๆเพื่อซื้อ usage ไว้แล้วก็เอาไปใช้ต่อเนาะแล้วก็ตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่กำลังฮิตมากๆก็คือการทำ affiliate หรือว่าการปักตะกร้าถ้าคอนเทนต์คุณดีคุณเลิศบอกเลยว่าการทำเวเนี่ยเลิศแน่นอนคุณได้เงินเยอะแน่ๆเลยคำถามจากคุณ is yoyo นะคะ Creator Influencer และ เค โอ แอล ต่างกันยังไง มาไปกันทีละอันเลยละกันเนาะก็คืออันแรก Creator Creator ก็คือคนที่แบบทำคอนเทนต์เก่งเล่าเรื่องดีๆค่ะคนประมาณนี้ก็จะเรียกว่าเป็น Creator เนาะแล้วก็ต่อไป Influencer Influencer คือคนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของคนอื่นหรือแบบคนเห็นแล้วอุ้ยอยากซื้อตามจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เค โอ แอล หรือว่าย่อมาจาก Key Opinion Leader นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คนเขาจะเชื่อถืออย่างเช่นแบบคุณ Expert ในด้าน Skin Care มากคนก็จะแบบเชื่อเลยว่าอุ้ยคุณเนี่ยแหละคือ เค โอ แอล ด้านนี้เลย มันขึ้นอยู่กับว่าแบรนด์เนี่ยเขาต้องการอะไรความ creativity มากๆอะไป Creator แต่ถ้าเกิดเขาอยากได้ความ Expert เขาก็ต้องมาหา เค โอ แอล ค่ะ และคำถามที่ถูกถามมาเยอะมากนะคะว่า Invoice คืออะไร ก็สำหรับน้องๆที่เป็น Creator ใหม่ฟังตรงนี้เลยนะมันสำคัญมากจริงๆ การทำระบบเอกสารเนี่ยมันจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆ หลายคนไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าทาง Kommune เราเนี่ยมี template ให้ก็คือให้กรอกง่ายๆ แล้วก็น้องๆก็จะได้กรอกแล้วก็ทำจ่ายได้อย่างถูกต้องเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ส่งคำถามเข้ามา มีสิ่งที่น่าสนใจเลิศๆอีกเยอะเลยล่ะ